สวัสดีเช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ ขณะนี้เวลา 9:21 น.เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันนะฮะ สำหรับเช้านี้ครับทองคำ นะครับยังอยู่ในกรอบนะฮะยัง sideway อยู่ในกรอบนะฮะเมื่อวานทองคำมีการกดตัวลงมานะฮะมีการกดตัวลงมา ตั้งแต่เปิดตลาดนะตั้งแต่เปิดตลาดมีการยกตัวขึ้นไปประมาณ 600-700 จุดแล้วก็กดดันราคาลงมาประมาณ 5,100 จุดครับ นะฮะแล้วก็มีการยกตัวขึ้นมานะฮะเมื่อวานหลังจากที่มีการเปิดตลาดขึ้นมานะครับก็มีเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับทางสหรัฐอเมริกานะครับทำให้สถานการณ์ของทองคำมีการกดตัวลงมานะมีการกดตัวลงมาก็ส่งผลทำให้นะครับทองคำใน time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่เราเห็นนะฮะก็คือเขาก็จะมีช่วงที่เกิด high ในโซนของ 3367 แล้วก็ 3356 ตรงนี้นะครับแล้วไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับลดตัวทำ high อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เกิด low แล้วก็เกิด low ใหม่นะครับ pattern ในทิศทางของ ทองคำที่บอกครับยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ3356 3367นะครับเป็นโซนแนวต้านนะครับฝั่งข้างบนนะก็ ในฝั่งของขา แนวรับนะฮะในโซนของแนวรับก็อยู่ที่ 3313 3300นะครับ 3,300 ก็แนวนี้ก็จะเป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งนะฮะที่ราคาทองคำ ค่อนข้างที่จะเข้ามาทดสอบหลายครั้งเหมือนกันนะฮะ นี่ก็คือทิศทางของทองคำนะครับในกรอบของแนวรับซึ่งราคาลงไปทดสอบ แล้วก็มีการยกตัวนะครับยังมีการยกตัวยังไม่สามารถที่จะยืนต่ำกว่า 3,300 ได้นะครับลดตัวลงไปต่ำกว่าก็จริงนะครับเกิดโลใหม่ก็จริงแต่เป็นโลที่เกิด มีการทิ้งไส้แล้วก็ราคายังป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนนี้นะฮะเพราะนั้นถ้าวันนี้นะครับทองคำมีการ ดึงราคาปฏิเสธราคาขายปฏิเสธแรงขายนะครับเขาก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไป test ที่ 3356 ได้เหมือนกันแต่ต้องดูนะครับแนวโน้มหรือทิศทางของทางฝั่ง US ดอลลาร์ด้วยเหมือนกันว่า US ดอลลาร์จะมีผลอิทธิพลนะครับอ่อนค่าทำให้ทองคำมีการยกตัวได้หรือไม่ ในตอนนี้นะครับทิศทางของเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขายืนต่ำกว่า 3300นะครับ 3,300 ลงมาแบบเต็มแท่งนะครับมีเนื้อเขาก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไปแล้วก็ลงต่อเพื่อเคลียร์ low ตรงนี้ได้นะเพื่อเคลียร์ low ตรงนี้ได้อันนี้ก็คือ low ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็น support 3ที่ราคา 3252 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถยืนเหนือ 313 แล้วสามารถยกตัวขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสย่อมา test ที่ 3313 แล้วก็ยกตัวขึ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อไป test ที่โซน 3356 นะ 3356 เป็นเป้าแรกที่ราคามีโอกาสขึ้นไป test นะครับ ถ้าทะลุ 3367 ขึ้นไปได้นะฮะ ก็มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงมาต่ำกว่านี้ ก็มีโอกาสลงต่อเพื่อมาเคลียร์ low ชุดนี้เช่นเดียวกัน ใน Time Frame 4 ชั่วโมงที่เป็นกรอบใหญ่ของราคาทองคำที่เราสามารถมองเห็นได้นะ อันนี้ก็คือโซนของราคาทองคำซึ่งวันนี้ทองคำก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เรามาดูข่าวครับว่าข่าวในส่วนของ ที่มีผลกระทบกับ US ดอลลาร์หรือราคาทองคำโดยตรง คืนนี้นะครับ คืนนี้ต้องบอกก่อนว่า ช่วงตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะครับ มีทางคณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา FOMC นะครับ ก็จะมารายงานการประชุม แล้วก็ ตอนเที่ยงคืนมีการประมูลพันธบัตร 10 ปี อาจจะมีความผันผวนในช่วงดึกของค่ำคืนนี้ก็ระมัดระวังนะครับออเดอร์ในการเทรดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีโอกาสและทิศทางไปได้ทั้ง 2 ทาง แต่แนวโน้มและทิศทาง ตอนนี้ถือว่ายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะฮะ1ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็อยู่ประมาณแนวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นโซนของทองคำอย่างที่บอกไว้ก็ เข้าตามโซนนะครับ เข้าตามโซนแล้วก็มองเป้าเป็นระยะระยะนะครับ เราจะได้มีทิศทางแนวโน้มแล้วก็มี การบริหารการจัดการออเดอร์ของท่านได้อย่างดีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือกรอบของทองคำเราไปดูคู่สกุลเงินกันบ้างสำหรับเช้านี้ครับ เช้านี้ออสเตรเลียมีการแข็งค่าเนื่องด้วยจากการประกาศตัวเลขของออสเตรเลียในช่วงเช้า ของออสเตรเลียนะครับ เป็นการประกาศยอดอนุมัติสินเชื่อการสร้างบ้านนะการสร้างบ้านก็ตัวเลขออกมาอย่างที่เห็นนะครับ และส่งผลทำให้ ออสเตรเลียนะครับมีการแข็งค่าในเช้านี้นะฮะ ตอน9นาฬิกานะครับมีการประกาศตัวเลขของนิวซีแลนด์นะครับเป็นการคงดอกเบี้ยนะตัวเลขดอกเบี้ยจากการคาดการณ์จริงนะครับ 3.25% ส่งผลทำให้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับเช้านี้นิวซีแลนด์ยังพักตัวอยู่แต่ออสเตรเลียมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับออสเตรเลียเริ่มยกตัวขึ้นมาแล้วนะครับเป็นการแข็งค่านะครับถ้าออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการแข็งค่าจะดูว่านะครับทิศทางของ currency ในกลุ่มของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์จะกดดันทำให้ทาง US ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาได้บ้างได้ไหมนะฮะ XAU เมื่อวานตอนช่วงค่ำนะครับมี การรายงานของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับส่งผลทำให้ XAU มีการอ่อนค่าหนักมากแล้วก็ US ดอลลาร์มีการยกตัวขึ้นไปแข็งค่ากดดันราคาทองคำลงมาเช่นเดียวกันนะครับ JPY มีการอ่อนค่านะ JPY มีการอ่อนค่าตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็อ่อนค่าหนักมากแล้วก็ส่งผลทำให้วันนี้ก็ยังอ่อนค่าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ JPY ไม่ว่าจะเป็น AUD J CAD J ฟัง J EJ GJ แล้วก็ UJ นะครับส่งผลทำให้ กราฟต่างๆนะครับมีการยกตัวขึ้นไปเนื่องด้วยจาก JPY เป็นสกุลเงินรองซะส่วนใหญ่นะฮะส่วนฝั่งสวิตและก็แคนาดาครับก็อ่อนค่านะอ่อนค่านะครับแนวโน้มทิศทางที่เขาแข็งค่าขึ้นไปนะครับของฝั่งแคนาดาและฝั่งสวิตตอนนี้เริ่มมีการอ่อนค่าเข้ามาเป็นโหมด sideway บ้างเล็กน้อยนะครับส่วน ยุโรปกับทาง GBP นะก็ยังแข็งค่านะครับเมื่อวาน GBP ก็อ่อนค่าบ้างเล็กน้อยนะครับยังเป็นโหมด sideway up ของทางยุโรปส่วน GBP ครับก็ยังไม่ระบุชัดเจนนะครับบางสกุลเงินก็ยังอ่อนค่าบางสกุลเงินก็ยังแข็งค่ายังไม่มีความชัดเจนของทางฝั่ง GBP นะครับแต่ว่าใน อิทธิพลที่ผ่านมานะครับ GBP มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ว่าเมื่อวานมีการลดตัวลงมานะแล้วก็เช้านี้ก็มีการอ่อนค่าในฝั่งของG O S GN ก็กดตัวลงมานะครับส่วนตัวอื่นก็ยังพักตัวอยู่นะครับ GJ ที่กดดันขึ้นไปเนื่องด้วยจาก GJ มีการแข็งค่านั้นทาง GBP นะครับแข็งค่ากว่าทาง JPY นั่นเองนะครับก็เลยยกตัวขึ้นไปนะ ฮะอันนี้ก็เป็นโซนของ คู่สกุลเงินนะครับในฝั่งของ UnicornPanel แล้วก็ UnicornDashboard ในส่วนของ UnicornDashboard นะครับที่เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ภาพรวมของทาง สกุลเงินนะครับนี่ก็มี Currency ด้วยนะครับ Currency เช้านี้นะครับในฝั่งออสเตรเลียมีการแข็งค่านะครับ US ดอลลาร์มีการแข็งค่าเป็นสีเขียว JPY อ่อนค่าครับทองคำมีการยกตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะทองคำนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามานะครับเรามีคลิปสอนเรามีคอร์สสอนนะครับซึ่งวันที่ 12 13 ในแต่ละเดือนเราก็จะมีคอร์สสอนเดือนละครั้งนะ2วันเต็มๆนะฮะก็ราคาแค่หลักร้อยเอง199 บาทก็สามารถที่เข้าไปเรียนได้ที่สตรีทรัชดานะครับ2วันเต็มเลยทีเดียว โอเคท่านใดที่สนใจก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ